มาจาก <laughs> รับหิ้วไหม จะบ้าเหรอ สามารถติดตามได้ใน Official ที เอ็ม ที วี ก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เกดอร่อย อร่อยทุกอย่าง หนูกินทุกอย่างเลยยกเว้นเนื้อ แต่แต่เนื้อเห็นมีคนบอกว่าอร่อย โดนยุงกัด เมื่อเช้าโดนเครื่องปั่น ไม่ใช่เครื่องปั่น ไม่ได้โดนเครื่องปั่น เอามือไปโดนเครื่องปั่นแล้วมันบาดนิ้วตัวเอง แต่บาดไม่ลึก แต่บาดยาวมากเลยอะอ๋อแล้วหนูอะเห็นใน X ใช่ปะอุ้ยพูดชื่อไปละเต็มเลย เขาเขาดูลายนิ้วมือหนูอะแล้วหนูก็หนูก็เลยนั่งดูว่ามันเป็นเหมือนที่เขาพูด แต่หนูดูไม่เป็นเลยเพราะว่ามันมีคำอธิบายแล้วใช่ไหมแล้วหนูก็งงอยู่ดีว่า เส้นแรก เส้นแรกห้ามต่ำกว่า นิ้วกลางปะใช่ไหม แล้วเส้นแรกคือเส้นไหนอะมีมือแห้งใช่เส้นแรกอันนี้เหรอ หรือว่าเส้นนี้เหรอ แต่เส้นนี้มันยาวนะดูดีๆนี่นี่เป็นนางไม่ใช่เนี่ยหนูก็ไม่รู้อะว่าเส้นแรกคืออันไหนอะแต่เส้นเนี้ยมันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยอะแต่มันไม่เห็นมันบางทำยังไง ดูยังไงอะดูลายนิ้วมือไม่เป็นอะแล้วเขาอุตส่าห์มีรูป แล้วมีตัวเลขบอก ก็ดู ก็ดูไปแล้วก็ดูไปว่าแล้วสรุปเส้นแรกคืออันไหนล่ะ เส้นแรกต่ำกว่านิ้วกลาง เส้นไหนอะ <laughs> งง ใช่ลายลายมือแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เอา ก็เลยงงว่าเส้นแรกคือเส้นไหนอะฮะ เส้นแรกคือเส้นไหนล่ะ เนี่ย ถ้าถ้ามันมีอยู่สองเส้นอะมันมีเส้นจิ๋วอะเส้นจิ๋วตั้งแต่ตรงเนี้ย อันเล็กๆอะแล้วก็เส้นที่สองอยู่ตรงเนี้ย อืม <laughs> แวะเล่นซะหน่อย แต่เส้นเนี้ยมันอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลย แต่ว่าตรงนี้มันบางมองไม่เห็นไง แต่สองข้าง สองข้างก็ไม่เหมือนกัน อืม โอ้ย <laughs> เอ้ย เอ่อ toner pad เหรอ มันเป็นของของเกาหลีที่เป็นกระปุกอะค่ะ กระปุกสี่เหลี่ยม อันนี้ใช้สีน้ำตาล ซื้อมาตุนมาเยอะมากตอนนั้นนะ ก็ก็นั่นแหละ ถ้าถ้าเป็นกระปุกสีน้ำตาลน่าจะมีอยู่รุ่นเดียวที่เขาฮิตกัน แต่หนูว่าสีชมพูก็โอเคนะ สีชมพูก็โอเค ตอนนี้ลองใช้หูตอนนี้ใช้สีชมพูกับสีน้ำตาลอยู่ แต่ชอบสีชมพูสุด หาไม่งือน้องไต่หัวอีกแล้วอ่ะ เสียวหัวมาก โอ้โห งานบานเลยเลยนะคะ พี่มิว ปริมเข้าฟิตเนสแล้วนะคะ โอ้โห เขาเข้าอยู่ อุ้ยหนูเผลอไปกดอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้ เผลอไปกดใจให้ใครหรือเปล่า <laughs> มันขึ้นเป็นหัวใจอะเมื่อกี้ ไม่เผลอไปกดอะไรไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เมื่อวานเหนื่อยไหมคะ ยมมากหลังจากตีแบดคือยมมาก ตอนนี้หนูไปตีแบดแล้วหนูแบบ ตาหนูลอยแล้วอะ น้องบอกว่าพี่มิวไปนอนไหม แต่วันนี้ก็เจ็บคอ แน่พี่มิวยมจริง <laughs> เมื่อวานเมื่อเช้าไปฟิตเนสแล้วตาเป็นอย่างเงี้ย หนูหนูว่าคุณหนูว่าหนูแพ้ฝุ่น เพราะว่าไม่ได้กินยาแก้แพ้มาหลายวันละ แล้ววันนี้มีคนไปหลีตา คือหนูตลกมากแล้วหนูก็หลีอย่างเงี้ย <laughs> คือโดนแกล้งก่อนไง ไปเห็นไปเล่นไปเห็นเองแล้วก็ไปเล่นแล้วปุ๊บ อ่า มีอะไรให้สนุกสนุกทำสละก็เลยส่งไปในบคเพราะว่าเผื่อทุกคนจะ enjoy แต่กลายเป็นทุกคนสาปหนูมาก หนูไม่ได้หลอกแค่แบบ อยากให้แบบ อะไรนะ อยากให้หัวเราะกัน สรุปหนูโดนสาปค่ะ หนูโดนสาปหมดเลย สรุป ไม่ได้ตั้งใจหลอกนะ เห็นมันตลกดีอะก็เลยเผื่อดูใครเครียดอยู่จะได้แบบขำออกมาได้สรุปเครียดกว่าเดิม <laughs> สรุปบล็อกหนูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้ววอ <laughs> โดนหมามีโดนบีบีสาบแล้วอืม มี อีกแป๊บนึงจะนอนละหนูเริ่มไปละตอนนี้จะห้าทุ่มแล้ว ใครสาบเดี๋ยวไปจัดการคนพิมพ์อยู่หรือเปล่าคนที่พิมพ์อยู่หรือเปล่าคะ โอ้โหไม่เป็นไรค่ะเมื่อวานคนเยอะมากเลยใครที่ไปแล้วแบบ เมื่อยขาอย่าลืมเออเขาหนูไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมอะปกติแต่ว่าปกติเวลาหนูเมื่อยขาหนูชอบเอาเท้าแบบไปแช่น้ำน้ำอุ่นๆอะ เดี๋ยวจะพูดน้ำร้อนนี่แหละ <laughs> แล้วก็นวดนวด แมว แมว ใช่ชอบการแช่น้ำมากค่ะแต่ผิวกรอบเลยอะ ผิวคือแห้ง โอ้ยปวดหลัง โอ้ยจะลอย ไปแล้วดีกว่า วันนี้อยากแวะมาคุยด้วยเฉยๆ ฝันดีนะคะพักผ่อนนะหนูน่าจะแบบ อีกแป๊บหนึ่งน่าจะได้ที่แล้วแหละ เพราะว่าวันนี้เหมือนจะนอนไม่พอ เป็นรอบเดือนด้วย ดูแลตัวเองนะจ๊ะทุกคน take care นะจ๊ะ bye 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 ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ <laughs> นะอันนี้ใช้มือกดนะจ๊ะ <laughs>